สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิรติการภูอวด กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนโคกเจริญวิทยา เกิดวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อายุ สิบแปด ปี เป็นบุตรของนายบุญเที่ยงภูอวด และนางสาวจันจิราน่วมโต ประกอบอาชีพเกษตรกร ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดแปด หมู่ เจ็ด ตำบลโคกเจริญ อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรีค่ะ สำหรับผลงานที่ภาคภูมิใจของดิฉัน ในด้านวิชาการ ได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนพระราชทานระดับจังหวัด ได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิต ผู้นำวัฒนธรรมจากกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ การประกวดรำอนุรักษ์ไทย งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเก้า ได้รับทุนเรียนดี กองทุนมูลนิธิจังหวัดลพบุรี ได้รับรางวัลเรียนดี ผู้ประพฤติดีและสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน ในงานปัจฉิมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในด้านคุณธรรม ได้เป็นคณะกรรมการการดำเนินงาน โครงงานคุณธรรม รากแก้วคุณธรรมใต้ร่มพระบารมี จนทำให้โรงเรียนของดิฉันได้รับรางวัล เอ็ม โอ อี Awards ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม และดิฉันได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประกวดมารยาทไทย งานศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง และ หกสิบแปด และได้รับรางวัลชมเชยอันดับที่สอง การประกวดสวดมนต์สรพัญญะประเภททีมหญิงล้วน ระดับจังหวัดลพบุรีค่ะ ในด้านจิตอาสา หนูได้เป็นคุณครูกลอในการสอนท่ารำในงานวังสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หนูได้ถ่ายทอดความรู้ทางด้านนาฏศิลป์ไทยให้แก่พี่ๆน้องๆ และหนูได้ช่วยเหลืองานรำในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นงานแต่ง งานบุญบั้งไฟ ประเพณีของชาวโคกเจริญ และงานฌาปนกิจค่ะ อาชีพในฝันของฉันนะคะ ฉันอยากเป็นคุณครูนาฏศิลป์ค่ะ เพราะว่าดิฉันชอบรำค่ะ เวลาได้แต่งตัวหรือแต่งหน้านะคะ ฉันรู้สึกสวยค่ะ และหนูอยากสืบสานเอกลักษณ์วัฒนธรรมของไทยค่ะ ส่วนเวลาว่างนะคะ หนูชอบวาดภาพและซ้อมรำค่ะ เป็นการที่หนูได้พัฒนาตนเอง โดยการนำท่ารำไปต่อให้น้องๆ และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ สุดท้ายนี้หากหนูได้รับคัดเลือก ได้รับรางวัลเพชรแห่งแผ่นดิน หนูจะใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณค่ะ